ครับ จะมานำเสนอโครงงานถังขยะมินิมอลกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา สถานการณ์ ทิ้งขยะไม่เป็นที่เพราะถังขยะอยู่ไกลตัวเกินไป หรือไม่อยากเปิดฝาถัง ใช้เทคนิคการตั้งคำถาม 5W1H What อะไร ทิ้งขยะไม่เป็นที่ Who ใคร บุคคลทั่วไป Why ทำไม ถังขยะอยู่ไกลเกินไป ไม่อยากเปิดฝาถัง When เมื่อไหร่ เกิดได้ทุกเมื่อ Where ที่ไหน บริเวณชุมชน How อย่างไร เพิ่มถังขยะในจุดที่ขยะเยอะ ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง หัวข้อที่เกี่ยวข้องในการศึกษาปัญหา 1. ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดการขยะ 2. ประเภทของขยะ 3. ปัญหาการคัดแยกขยะในปัจจุบัน 4. ผลกระทบจากการขยะที่ไม่ถูกต้องและแนวคิดวิธีการจัดการขยะด้วยนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โปรแกรมที่ใช้ Blender ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา วิธีการดำเนินงาน อุปกรณ์ ขวดน้ำ กระดาษลัง กาว คัตเตอร์ ขั้นตอนการทำ 1. นำขวดน้ำติดกับกาวให้เป็นรูปวงกลม 2. ตัดกระดาษลังให้เท่ากับขวดน้ำที่ติดเป็นรูปวงกลม วิดีโอขณะทำ ขั้นตอนที่ 5 ทดลอง ประมวลผล และปรับปรุงวิธีการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลงานหรือชิ้นงาน การประยุกต์โจทย์คณิตศาสตร์กับโครงงานถังขยะมินิมอล เรื่องตรรกศาสตร์ P และ Q จริงก็ต่อเมื่อเก็บขยะและถังขยะมินิมอลเต็ม ถ้า P แล้ว Q จริงยกเว้นกรณีเก็บขยะแต่ถังขยะไม่เต็ม นิเสธ P หรือ Q จริงก็ต่อเมื่ออย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจริง คือถังขยะไม่เต็มหรือเก็บขยะ